หัวข้อต่อไปที่ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้ขึ้นหัวข้อว่า เขาวงพระจันทร์ เขาวงพระจันทร์จะเป็นประการใดขอเชิญท่านฟังติดตามรับฟังกันต่อไปได้แล้วครับ ฉันเป็นคนแก่ที่ทะเล้นไม่ใครจะเดินตรงทางนัก จะเล่าเรื่องเขาวงพระจันทร์ก็แอบเอาอะไรต่อมิอะไรมาแทรกเสียหลายวัน ลูกหลานรำคาญไหมจ๊ะ ถ้ารำคาญก็ไม่ต้องแก้อารมณ์ ปล่อยให้มันรำคาญไป และคิดเสียด้วยว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยง เพียงแต่ตาฤาษีหัวล้านเล่านิทานยังเอาเที่ยงไม่ได้ แกว่าแกจะพูดตรงนี้ แกก็ให้เอาอะไรมาว่าแทนเสียเป็นคุ้งเป็นแคว เสียเวลามานั่งฟังไปตั้งหลายวัน โลกนี้แม้แต่อารมณ์ก็ยังหาเที่ยงไม่ได้ อย่างนี้จะเอาวัตถุที่ไหนเล่ามาเที่ยง อย่าบูชาความไม่เที่ยงกันเลย คิดไว้อย่างนี้จะคิดได้นานจำได้นาน หรือคิดแล้วลืมเลยก็ช่าง คิดไว้เสมอเสมอเถอะ ทันศาสนาพระศรีอานแน่ ทีนี้มาว่ากันเรื่องเขาวงพระจันทร์ เมื่อผ่านแดนวัดเขาสะพานนาคเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปบนยอดเขา ทางมันไม่ไกลเลย ฉันไต่เดาะเดาะแดะแดะตามภาษาลิงปลอมขึ้นไปดู มันนานน่าดูแต่ก็ไม่มีใครบ่น เมื่อถึงยอดเขาก็ทำตามเดิมอย่าอธิบายเลย ท่านก็บอกว่า ตรงนี้เมื่อฉันธุดงค์มาครั้งแรก ขอเห็นสิ่งอัศจรรย์ฉันพบพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้ ท่านก็ชี้สถานที่ให้ดู และในการต่อมาท่านได้สร้างมณฑปครอบไว้ และได้สร้างบันไดขึ้นเขาไว้ด้วยปรากฏมีอยู่ในปัจจุบัน ถึงเวลากลางคืนก็พิสูจน์ตามเดิม ฉันไม่ได้พูดอะไรมากพวกฤาษีทั้งหลายที่ติดตามท่าน ต่างก็พบเหมือนกันคือ ปรากฏเห็นพระพุทธปาฏิหาริย์ในเวลายามค่ำ มีแสงดาวปรากฏสามดวงขนาดใหญ่ เห็นทั้งที่หลับตาและลืมตา พอรุ่งเช้าท่านก็แนะนำว่าการนับถือพระพุทธศาสนา พวกเธออย่าติดในเนื้อหนังและวัตถุ การที่ฉันพาพวกเธอมาธุดงค์ ไม่ใช่ให้มาติดตามสถานที่ คือเวลาจะเอาบุญก็ต้องไปพระบาทไปพระฉาย มาเขาวง ไปพระแท่นดงรังศิลาอาสน์เป็นต้น บุญจริงนั้นมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ อยู่วัดเราก็ทำได้ดี ที่พามาก็เพื่อให้มาเห็นความมหัศจรรย์ของพระพุทธบารมี แต่ทว่าไม่ได้ตั้งใจให้ติดสถานที่ จงรักษาพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติตามคือทานศีลภาวนาสามอย่างนี้ให้ครบ อารมณ์ซื่อถือความจริงคือไม่คดและไม่โกง ความจริงยอมรับว่าสิ่งที่เกิดมีมันเก่าแก่คร่ำคร่าจริง มันเปลี่ยนแปลงจริง มันมีอันที่จะสลายตัวในที่สุดจริงเท่านี้ก็พอแล้ว พอดีที่เกิดมาในพระพุทธศาสนา ไม่ต้องตะเกียกตะกายมากต่อมาท่านก็พาเดินชมบริเวณ ท่านพาไปทางด้านทิศตะวันตกของเขา ท่านชี้สถานที่ที่หนึ่งให้ดูโดยท่านได้บอกว่า ตรงนี้ฉันเคยพบฤาษีคนนุ่งผ้าขาวห่มขาว นั่งภาวนาอยู่คนเดียวตรงนี้ แกปลูกศาลาเล็กๆอยู่คนเดียวถามท่านว่านานหรือยังครับท่านก็บอกว่าก่อนพวกเธอบวชสักยี่สิบปีเห็นจะได้ก็จึงถามท่านว่าท่านคุยกับฤาษีองค์นั้นหรือเปล่าครับท่านก็บอกว่าคุย ได้ความว่าเป็นฤาษีผี มานั่งดักทางท่านอยู่และบอกว่าที่ตรงนี้คือยอดเขามีพระบรมสารีริกธาตุท่านจึงได้อธิษฐานถามก็ปรากฏเป็นพระพุทธปาฏิหาริย์ตามที่พวกเธอเห็นแล้วเมื่อคืนนี้ ฉันก็จึงได้สร้างมณฑปทับที่ที่เห็นพระบรมธาตุปรากฏขึ้นมา ท่านก็พาเดินต่อไปไม่ไกลนักท่านบอกว่า ตรงนี้ฉันพบชีในการมาคราวเดียวกัน แม่ชีอยู่คนเดียวมีศาลาเล็กๆหลังหนึ่งเป็นที่อาศัย ท่านฤาษีธุดงค์องค์หนึ่งถามท่านว่าแม่ชีผีหรือคนขอรับ ท่านยิ้มแล้วก็ตอบว่าชีผีแต่แกทำเป็นคนเราเรานี่เองแบบฤาษี อีกท่านหนึ่งถามว่า นางสาววงพระจันทร์ใช่ไหมครับท่านตอบว่า ถ้าใช่ก็คงจะไม่ใช่ลูกสาวท่านท้าวกกขนาดคงเป็นเทวดาผู้หญิงที่มีอานุภาพมาก เมื่อท่านพบกับแม่ชีประมาณตามรูปเทียบอายุคนปัจจุบัน ประมาณอายุสามสิบปีแกนั่งอยู่คนเดียว ฉันเดินผ่านฤาษีผีมาแล้วก็มาพบแม่ชีผีเข้าแม่ชีมีลีลาไม่เหมือนท่านฤาษี ท่านฤาษีมีแต่แนะนำว่ามีพระบรมธาตุและแนะนำวิธีปฏิบัติธรรมและทราบว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิและบอกด้วยว่าท่านหมายถึงหลวงพ่อปานอายุสี่สิบปีกรรมฐานได้เท่าไรจะไม่ได้ดีเกินกว่านั้นอีก ถามท่านว่าขณะนั้นหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ครับท่านบอกว่าฉันก็เกือบสี่สิบปีแล้วขาดอยู่ปีหรือสองปีเท่านั้นท่านจึงได้เล่าต่อไปว่า เมื่อฉันพบกับแม่ชีแล้วแม่ชีก็นิมนต์ท่านก็จึงได้นั่งบนศาลา ท่านบอกว่า อยากจะเดินชมสถานที่ แม่ชีก็รับอาสาเป็นมัคคุเทศก์คนนำทางเดินไปประมาณสิบวาก็พบบ่อน้ำบ่อหนึ่ง มีน้ำใสสะอาดมาก แม่ชีบอกว่า น้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำทิพย์ใครได้กินแม้แต่เดียวก็จะไม่ตายตลอดกาลร่างกายก็จะทรงความหนุ่มสาวขึ้นมาทันทีคนที่ตายแล้วไม่นานเกินไปคือถ้ายังไม่เน่าเอาน้ำนี้ไปรดก็จะฟื้นคืนชีพทันทีว่าแล้วแม่ชีก็จับแมวมาหนึ่งตัวแกก็เอาหัวแมวฟาดกับหิน เจ้าแมวตัวนั้นตายสนิทเพื่อพิสูจน์ด้วยกันทั้งสองท่านว่าตายแน่แล้วก็เอาแมวโยนลงไปในบ่อเจ้าแมวตัวนั้นพอตัวกระทบน้ำก็กลับฟื้นวิ่งอ้าวแม่ชีถามท่านว่าดีไหมเจ้าคะท่านก็ตอบว่าดีแล้วแม่ชีก็พาไปพบน้ำอีกบ่อหนึ่งใสสะอาดมากเหมือนกัน ห่างกันไม่ไกลไม่เกินสักสิบวา ท่านก็ชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงนี้ แม่ชีก็อธิบายว่าน้ำบ่อนี้เป็นบ่อน้ำตาทิพย์เมื่อทาตาแล้วจะเห็นอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการแล้วแม่ชีก็เอาน้ำมานิดหนึ่งให้ท่านทาตา ถามท่านว่าต้องการเห็นอะไรเจ้าคะท่านบอกว่าต้องการเห็นปลาไหลใต้ดิน แม่ชีก็บอกว่าท่านก็นึกเอาแล้วก็เอาน้ำแตะตาแบบล้างหน้า ไม่ต้องหยอดเข้าไปในที่ลูกในตา ท่านก็มองเห็นปลาไหลใต้ดินจริงๆและต้องการเห็นอะไรก็ได้ดูมาทางวัดก็เห็นหมดใครทำอะไรเวลานั้นเห็นและจำได้เมื่อกลับมาวัดฉันถามเขารับความจริงทุกอย่างนอกจากตาดีแล้วเอาทาหูหูก็ดีเสียอีกด้วยถามท่านว่าแล้วหลวงพ่อเก็บไว้บ้างหรือเปล่าครับท่านยิ้มแล้วก็บอกว่ามันเรื่องของฉันพวกเธออย่าสนใจตั้งใจทำความดีต่อไปดีกว่าท่านไม่ตอบตรงๆเข้าใจว่าคงได้ไว้ถึงโกหกอะไรไม่ได้เลยท่านเล่าต่อไปว่าเมื่อแม่ชีจะให้น้ำทิพย์ท่านไม่ยอมรับน้ำทิพย์บ่อแรกแม่ชีถามว่าทำไมถึงไม่เอามันไม่แก่ไม่ตายดีนะท่านก็บอกว่าฉันไม่ต้องการตามนั้นและไม่อยากได้น้ำทิพย์แบบไม่แก่ไม่ตายตลอดจนตายแล้วทำให้ฟื้นก็ไม่ต้องการแม่ชีก็พูดว่าพระบ้าอะไรอย่างนี้คบของดีแล้วก็ไม่เอาท่านก็บอกว่าชีนั่นแหละบ้าจะพยายามฝืนกฎธรรมดาเป็นการถ่วงคนและสัตว์ให้ทุกข์ตลอดกาลด้วยไม่รู้จักตายแม่ชีเมื่อถูกสอกกลับแทนที่แกจะโกรธแกก็กลับยิ้มยกมือไหว้บอกว่าเห็นพระมานานแล้วเพิ่งจะพบพระแท้วันนี้เองผีก็มีลูกยอเหมือนกันใครว่าลูกยอมีแต่เรื่องคนหรือเมืองผียังมีเลยท่านพูดเรื่องน้ำทิพย์บ่อเดียวอีกบ่อท่านก็ไม่พูดพวกที่ไปคนที่สนใจมากที่สุดก็คือพระเขียนแกใกล้จะตายแต่ไม่ใช่เอาไปแก้ไม่ให้ตายแกอยากได้เอาไปให้ญาติโยมแกคงจะอยากเล่นโปหรือก็ไม่ทราบด้วยเมื่อมองเห็นอะไรที่ไหนก็เห็นโปก็ต้องมองเห็นลิ้นที่จะแทงให้ได้เงินท่านอาจจะคิดอย่างนั้นหลวงพ่อท่านก็พูดลอยๆว่าเขียนเอ้ยเรื่องเล่นโปเป็นกรรมชั่วนะลูกนะเราควรช่วยพ่อแม่ด้วยให้การกระทำความดีไม่ใช่จะขอน้ำทิพย์เทวดาไปให้พ่อแม่เล่นโปจะลงนรกนะลูกเพราะเป็นการปล้นทรัพย์สินชาวบ้านโดยเจตนาเป็นอทินนาทานตรงเผงทีเดียวพระเขียนอายเกือบตายเรื่องกิเลสมันก็ไม่ย่อยตัวจะตายอยู่แล้วยังไม่ห่วงตัวมันแกล้งสอนให้ห่วงพ่อห่วงแม่มันแน่จริงๆ ที่เขาวงหลวงพ่อปานท่านบอกศิษย์ ฤาษีมิตรคอยท่ากลางป่าสี แต่ก่อนเก่าย้อนยุค ยี่สิบปี ตามที่ชี้แล้วเล่าเรื่องเก่าฟัง สถานที่ตรงนี้มียอดเขา พระพุทธเจ้าพระบรมสารีขลัง แสงพวยพุ่งลอยเห็น เด่นพลัง ไม่รอยั้ง จึงสร้างมนต์ดกสารา เจอฤาษีและแม่ชีพาทีทัก แล้วแวะพักชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หนา ใครได้กินชีวินนี้ไม่อับรา ทั้งกายาก็ไม่แก่ แลคงทน บ่อที่สองลองน้ำทาตาทิพย์ มองไกลลิบสุดฟ้าอย่าชงน มองใต้ดินเห็นสิ้นสิ่งปะปน ศิษย์ชักสนคือพระเขียนเฝ้าเมียงมอง อยากจะได้นำไป ฝากให้ญาติ ให้สามารถมองเห็นถ้วยครอบของ ถั่วไฮโลโปปั่นรับทรัพย์เนืองนอง หลวงพ่อจ้อง บอกเขียนเอ้ยมันไม่ดี การเล่นโปเป็นกรรมชั่วหมองมัวจิต อย่าได้คิดอทินาพามนสี กิเลสแท้แม้ตายสลายอินทรีย์ ยากจะหนีพ้นบ่วงกรรมจำไว้เอ่ย บทคำกรอนประพันธ์โดยเกรียงไกรพิพัฒน์กิจไพศาล